วันนี้นะครับ นี่ทุกคนเราได้ทำการจัดมาแล้วนะครับทุกคนท่อชาญสปีดนะครับ มันอาจจะเดินไม่หนักเท่าไหร่นะครับ อะไรทำไมไม่ยอมอะไร เอาอะไร อ๋อรถไอ้เหี้ย <laughs> เกือบแล้วกู โอเคนะครับทุกคนก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เข้ามาอยู่ช่อง อาเวฟ Racing อีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้นะครับ นี่ทุกคนเราได้ทำการจัดมาแล้วนะครับทุกคนท่อชาญสปีดนะครับเยสนี่นะครับผม อันนี้จะเป็นทรงเดิมผ่าเปิดไส้แป๊บตะแกรงนะครับ นี่ทุกคนปากก็ประมาณ 40 เท่าไหร่นี่แหละ คอก็นี่นะครับ คอเล็กๆ25 28 32นะครับไล่ประมาณนี้นะครับทุกคนเป็นคอไล่นะทุกคนก็ประมาณนี้ปากน่าจะ40 40เท่าไหร่จะไม่ได้นะครับทุกคนโอเควันนี้นะครับเราจะมาทำการเทสดูนะครับว่า มันจะพอวิ่งได้หรืออะไรไหมนะครับทุกคนเพราะว่าเราก็ได้ทำการจัดมาแล้วท่อชาญสปีดแล้วก็เราได้ทำการใส่แคมเต้าหู้นะครับ ทุกคนไม่รู้ว่ามันจะวิ่งได้หรืออะไรไหมหรือเปล่านะครับทุกคนนี่แล้วก็วันนี้นะครับเราได้ใส่หน้าไม้มาแล้วเราได้ทำไม้มาแล้ว ตอนนี้หน้าไม้ขึ้นแล้วนะทุกคนแต่ไม่รู้ว่าอ่อนหรืออะไรหรือเปล่านะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราจะไปกันเลยนะครับทุกคน อันนี้ก็คือ เดี๋ยวให้ฟังเสียงก่อนดีกว่า อันนี้คือเสียงเดินเบานะทุกคน มันอาจจะเดินไม่หนักเท่าไหร่นะครับ เสียงมันค่อนข้างที่จะ ออกยังไงวะทุกคนออกนุ่มๆอ่ะ ออกนุ่มๆอ่ะ ก็ประมาณนี้แหละทุกคนเดี๋ยวเรา ขับขี่ให้ดูนะครับทุกคนอันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นเครื่องที่ ไม่ได้ไล่อะไรเลยนะครับคือเราทำการใส่แล้วก็ลองขี่เลยนะครับไม่ได้ไล่ไม่ได้อะไรเลยนะทุกคน แบบว่าทากาวแล้วก็ล่องซัดเลยนะครับ อ้าว เฮ้ยทุกคนกูว่าเข็มไม้มันเพี้ยนหรือเปล่าเนี่ย แม่งเมื่อกี้กระโดดไปเท่าไหร่104เฉยมั้ง แต่ว่าไม่น่าจะเพี้ยนนะเพราะว่าสายไม้เราทำการซื้อใหม่เลยนะทุกคน ผมว่าไม่น่าจะเพี้ยนนะทุกคน แล้วก็เมื่อกี้นั่งขี่แม่งเกือบ103เลยว่ะ ขนาดทางสั้นๆเองนะทุกคน แคมนี้แม่งมาดีว่ะทุกคน ก็คือแคมก่อนเราใส่เป็นแคมอะไรวะ จำไม่ได้ว่ะทุกคนก็คือพี่ทีนให้มานะทุกคนทีนซิ่งอะทุกคนทีนซิ่งให้เรามานะครับ เพราะว่าตอนนั้นเราไม่มีปัญญาซื้อไง เดี๋ยวหาเส้นว่างๆลองหน้ามาให้ดูนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าผมจะไม่จับ GPS นะทุกคนเพราะว่า รถมันยังไม่แรงนะทุกคน เดี๋ยวให้รถแรงเดี๋ยวขึ้น GPS ให้ดูนะทุกคน เฮ้ยทางนี้แม่งยาวดีนะ ว้าวว้าว เด็ดโด้ทุกคน แม่งขึ้นดีว่ะเฮีย รู้สึกท้ายมัน ห้อยๆนิดนึงว่ะทุกคนขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปเพิ่มสเตอร์อีกสักเบอร์หนึ่งทุกคน เมื่อกี้นั่งหมอบมาแต่ว่าเราหมอบไม่สุดนะครับ เมื่อกี้หน้าไม่อยู่ประมาณเกือบ150นะประมาณ145นี่แหละทุกคนเมื่อกี้นะครับเฮ้ยถือว่าแรงใช้ได้ว่ะ GPS น่าจะอยู่สักเท่าไหร่120ไปปลาย130ต้นๆประมาณนี้มั้ง เฮ้ยแม่งมาได้ว่ะนี่ก็คือแบบ ขนาดทรงรถเต็มๆนะทุกคน เฮ้ยได้เลยแบบนี้ แต่ไม่รู้ว่าข้างหน้านี้จะมีทางลองอีกหรือเปล่านะทุกคน เดี๋ยวต้องไปลดสเตอร์หน้าไม่งั้นก็ เพิ่มสเตอร์หลังอีกสักหนึ่งฟันนะครับผมว่าวิ่งถึง150แน่นอนนะเมื่อกี้ แม่งได้เลยได้โคตรแจ๋วอ่ะ แรงเลย นั่นแหละทุกคนก็คือแบบว่าเราไม่ได้อะไรไงเราประกอบแล้วเรามา test เลยนะครับนี่ แม่งแรงเฉยอ่ะเฮีย แม่งแรงเฉยอ่ะ เดี๋ยวเราจะขี่ไปเรื่อยๆนะครับทุกคน ก็ถือว่ามารับบรรยากาศลมยามเย็นด้วยนะครับทุกคน อันนี้เป็น เวลาประมาณ5 โมงแล้วทุกคน5 โมงกว่าแล้วนะครับ ท่อก็จะ ดูดิฟังเสียงดิ เสียงก็จะเบาๆนุ่มๆนะครับทุกคน เปียกหน้ากูเปียกยาเด้ออย่าสาดไอ้ยาสาดไอ้ วันนี้ประมาณวันที่10แล้วนะทุกคนทำไมเขาเล่นสงกรานต์เร็วจังวะ คือแบบเมื่อกี้เราหมอบยังไม่สุดนะทุกคนอีกอย่างก็คือผมใส่หมวกกันน็อกด้วยนะครับ มันก็เลยให้หมอบได้นิดเดียวเองนะครับหมอบไม่สุด ถ้าอยากให้ดีผมต้องถอดหมวกแล้วก็ลองดูนะทุกคนถอดหมวกผมว่าหน้าไม้มี150แน่นอนนะครับทุกคน อันนี้มันติดหมวกมันก็เลย หมอบได้ไม่เยอะนะครับ เดี๋ยวข้างหน้าน่าจะมีอีกเส้นหนึ่งเดี๋ยวเราลองให้ดูนะครับทุกคนทรง เฮ้ยผู้สาวอะทรงรถเต็มๆแบบนี้วิ่งเกือบ150หน้าไม่แรงจะอะไรอีกทุกคน ไล่เครื่องอะไรก็ไม่ได้ไล่นะครับทุกคน มีแต่แบบว่าทากาวแล้วก็มาขี่นะครับ แคมเต้าหู้นะครับ อะไร อะไรทำไมไม่เลี้ยว อะไร เอาอะไร อ๋อรถไอ้เหี้ย <laughs> เกือบแล้วกู ก็คือแบบว่ายังไงไม่มีอะไรเชงเลยนะมีแต่ เนี่ยเดี๋ยวเราให้ดู เนี่ยทุกคนมีแต่ดุมหน้าจอนะครับแล้วก็ดุมย่อแค่นั้นนะทุกคน ประมาณนั้นนะ นี่เราถึงเส้นยาวแล้วทุกคน ใช่หรือเปล่าว่าไม่ได้มานานจำไม่ได้ นี่เราถึงเส้นยาวแล้ว แต่ว่าเขาจะด่าเราหรือเปล่านะทุกคน กูว่าเราโดนด่าแน่นอนว่าถ้าเรามาลองตัวนี้ ข้างหน้ามันก็ไม่มีทางแล้วอ่ะทุกคน โอ้ไม่ได้ลองแน่นอนว่ะดูดิ คนเขามาทำงานทำอะไรนะไม่อยากไปรบกวนเขาเท่าไหร่นะครับ มา เนี่ยทุกคนนั่งขับมาเมื่อกี้ก็เกือบ140เลยนะครับ อันนี้ลองทางสั้นๆเองนะทุกคน แม่งก็พอไปได้อยู่ผมว่านะ เย็ดโด้แรงเลยล่ะแบบนี้เยี่ยมเลยนะครับวิ่งได้แค่นี้แม่งก็โคตรเอาแล้วทุกคน ทรงรถเต็มนะครับ มีค่า3แล้วก็หัวลูกมันขึ้นไม่สุดด้วยทุกคน โอเคเดี๋ยวเราเลี้ยวกลับดีกว่านะครับทุกคน เนี่ยนี้เราก็มาไกลแล้ว นี่ไงทุกคนทางยาวแล้วลองสักหน่อยไหมล่ะ ไปไป โอ้ย รถมาว่ะเฮีย เดี๋ยวฟิวเลย เมื่อกี้รถสวนมานะครับเดี๋ยว เฮ้ยทุกคนเดี๋ยวเราลองออกตัวให้ดูสักนิดหน่อยนะครับ แถวนี้ ไม่น่าจะใช่บ้านคนนะ น่าจะเป็นแบบว่ายังไงล่ะโอ้นี่มันวิ่งขึ้นโนนว่ะทุกคน ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราลองให้ดูสักนิดหน่อยๆนะครับ นี่นะทุกคนในบ้านแล้วก็เบาๆให้วัยรุ่นนะครับพี่ต่อ <laughs> มองหน้ากูเฉยสัตว์เอ้ย ไอเบาเล่นด้วยน้องไอหยอก โอ้ทุกคนแม่งรถเยอะว่ะข้างหน้าดูดิ รถมันเยอะว่ะ จะได้ลองไหมเนี่ยเดี๋ยว ขับช้าๆให้รถหมดก่อนนะครับไปเดี๋ยวเราไปลองกันเลยนะครับขึ้นเลย มาขอออกตัวนะขอหลายๆออกแล้วกัน
มันไม่ได้วะทุกคนแม่งดูดิดูถนนนะครับดูดิโอ้ ถ้าหมอมาเมื่อกี้แม่งมีเสียทรงแน่ๆแต่ว่าก็อย่างที่บอกนะครับถ้าจะเอาไปเทียบกับรถ53ไล่53เชงมัน เทียบกันไม่ได้นะครับทุกคน อันนี้รถเรายังไม่ได้ทำอะไรเลยโอเคสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง อาเวฟ Racing เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะทุกคน นั่นแหละก็ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากไปด้วยกับแดงคิดเดี๋ยวเราจะหาของใหม่มาไล่ใหม่เรื่อยๆนะทุกคน ประมาณนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณที่รับชมนะครับโอเคไป